ภาพล่าสุดจองกุก BTS ทำแฟนทั่วโลกคลั่ง หล่อแซ่บอะไรเบอร์นี้ แฟนทั่วโลกต่างพากันคลั่งไคล้ภาพล่าสุดของจองกุก BTS เมื่อวันที่ 13 กันยายนโพสต์ในหัวข้อ อัปเดตการออกกำลังกายของจองกุก BTS กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว ในโพสต์ชาวเน็ตได้อัปโหลดรูปภาพของจองกุกที่เขาโพสต์ในแอปส่งข้อความ ส่วนตัวถึงแฟนๆ ภาพถ่ายแสดงให้เห็นจองกุกถอดเสื้อออก และเผยให้เห็นหลังที่กว้างและมีกล้ามล่ำอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อดูจากรูปถ่ายเห็นได้ชัดว่าจองกุกใช้เวลาส่วนใหญ่ในยิมซึ่งเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ชาวเน็ตต่างตกใจเมื่อจองกุกมักถูกมองว่าน้องเล็กของวงที่มีความขี้เล่นและน่ารัก และชื่นชมความมีวินัยจนทำให้เขามีรูปร่างสุดเพอร์เฟกต์